จังหวะนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะของไทยเรา แล้วมาจังหวะนี้เดบยอโยกไป1จังหวะโยกมา2จังหวะโยกมา3จังหวะโยกมา4จังหวะโยกมา5จังหวะแล้วยิง
ว้า
Yes
วโอ้โห
yes มาครับ
สุดยอดมากครับ
เรากลับมาสุดยอดนะจังหวะนี้โยกหลอก
โคตรโคตรโคตรแล้วยก
โยกหลอก
คนพ่อคนแม่แล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับ ไปด้วยกันเลยนะครับ กับท่าโยกหลอกนะครับ โอเค โดยท่าโยกหลอกเนี่ยครับ มันตอนแรกเลยครับ มันเริ่มต้นจากการสับขาหลอกครับ โดยเดี๋ยวผมจะบอกการสับขาหลอกอยู่ที่ก่อนนะครับ สับขาหลอกอยู่ที่ครับ ก็เป็นอย่างนี้หน้าตามันปับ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 ปึ๊บปึ๊บอ้าวผิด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 โอ้ นะครับ อย่างนี้ครับ นะครับ ที่การกดก็ง่ายๆเลยครับ กดชิป แล้วก็ ขึ้นค้างครับ แล้วก็ซ้ายย้ำๆนะครับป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 ับหรือไม่ก็ขวาย้ำๆครับ โอเคครับ แล้ว ถ้าเกิดเราเนี่ยสับขาอยู่ครับ แล้วเกิดการปล่อยชิป <laughs> เอาใหม่ครับ ถ้าเกิดเราสับขาหลอกอยู่นะครับ เกิดการปล่อยชิปขึ้นมา ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะพุ่งบอลไปทิศทางที่เราไปครับ ดูนะครับ เนี่ย ถ้าเราเกิดสับอยู่ปล่อยชิปปุ๊บ ปึ้ง เห็นไหมครับ มันก็จะพุ่งไปทางนั้นนะครับ มันก็สามารถหลบศัตรูได้อย่างนี้ง่ายดายครับ นี่ครับ มา แล้วต่อมาครับ เป็น ต่อมาครับ เป็นแบบเมื่อกี้อยู่นิ่งไปละ มา ตอนนี้ก็ จะเป็นแบบ ตอนเคลื่อนที่ครับ การสับขาหลอกแบบเคลื่อนที่ มันก็ ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ สำหรับ ทุกเกมเลยก็ว่าได้นะครับ มาลองดูครับ นะครับ ก็กดเหมือนตอนอยู่นิ่งเลยครับ ปึ๊บ แต่นี้ที่ผมทำก็คือสับครั้งเดียวครับ โดยการสับเนี่ย ก็จะกดสับเหมือนเดิมครับ หน้าค้างครับ ชิป แล้วก็ขวาเนี่ย มันก็จะสับหนึ่งทีเห็นไหมครับ แล้วระหว่างนั้นนะครับ ปล่อยชิปแล้วกดลูกศรทิศทางที่จะไปนะครับ มันก็จะพุ่งไปเลยครับ โดยไม่มีการอำรอเลย หรือแรกๆครับ ไม่เข้าใจยังไงก่อน ก็สับหลายๆทีไปก่อนนะครับ เดินครับ กดชิป ซ้ายย้ำๆ ปล่อยชิป ปึ้ง เห็นไหมครับ แล้วเมื่อเราเข้าใจแล้วว่ามันทำงานไง โอเคครับ สับครั้งเดียวแล้วพุ่งไปเลยครับ ชิป ปุ้ง พุ่งแล้วครับ เห็นไหมครับ โอ้ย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  ก็ถือว่าง่ายอยู่นะครับ โดยในทิศทางการเคลื่อนที่เนี่ย ในคีย์บอร์ดนะครับ ก็มันก็ เสียเปรียบกับจอยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดมัน fix องศานะครับ มันไม่สามารถไปยังอิสระได้ครับ นะครับ การโยกเนี่ยคีย์บอร์ดโยกเฉียงได้ครับ ปึ๊บเฉียงซ้ายเฉียงขวาปึ๊บ แล้วก็สามารถโยก 90 องศาได้นะครับ เนี่ยครับ ไปแล้วครับทันที ก็คือกดเหมือนเดิมครับ กดโยกอยู่ครับ นะครับ ก็โยกระหว่างเดินครับ เหมือนสับอยู่ที่ครับ แล้วกดอีกทางขึ้นไป พร้อมปล่อยชิป ก็เรียบร้อยครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ย เป็นท่าเฉียง เฉียงนี่ค่อนข้างยากหน่อยครับ ยาก ค่อนข้างยากอะครับ แต่มันถ้าทำได้นี่มันโคตรโคตรสำคัญนะครับนะ สำคัญเลยก็ว่าได้นะครับลองแล้วกัน เฉียงนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนดีกว่า เนี่ยครับ ไปอย่างนี้ ปึ๊บ เนี่ย นะ ปึ๊บ เนี่ย โอ้ นะครับ มา วิธีการทำนะครับ สำหรับคีย์บอร์ด ก็คือ เดินเฉียง สมมุติผมเฉียงซ้ายนะครับ ผมก็จะกดเฉียงครับ ก็คือขึ้นกับซ้ายครับ พอจังหวะที่ผมเฉียงครับ ผมกดชิป แล้วก็ขวาครับ โอ้ย เอาใหม่ครับ sorry โทษ โทษ เอาใหม่ครับ จะเฉียงซ้ายนะครับ ก็กดขึ้นกับซ้ายครับ พอจะชิปกดชิปครับ แล้วพร้อมปล่อยซ้ายกดขวาครับ ปล่อยชิป เอางงนะดิ ก็คือครับ กดเฉียงครับ พอเฉียงปุ๊บกดชิปปล่อยซ้ายกดขวาปล่อยชิปครับ แบบเร็วๆครับ กดชิปแล้วก็ปล่อยซ้ายกดขวาปล่อยชิป เนี่ย นั้นเผื่อคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ อธิบายช้าๆแล้วมันจะทำไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมีคีย์บอร์ดให้ข้างบนแล้วกันนะครับ นะครับ ที่การกดครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ กดเฉียงครับ ตอนแรกเฉียงอยู่ใช่ไหมครับ กดชิปปล่อยขวากดซ้ายเฉียงแล้วปล่อยชิปครับ แล้วซ้ายค้างตลอด เดี๋ยวมีคีย์บอร์ดให้ดูนะครับ จะได้ ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับ ครับ นะครับ โดยไอ้ท่าโยกหลอกครับ มันโคตรสำคัญและจำเป็นมากครับ โคตรจำเป็นเลยครับ สำหรับผู้เล่นนะครับ ทุกระดับอะครับ มันสำคัญจริงๆครับ แต่ว่า บางคน คนส่วนมากแล้วอาจจะรู้ครับ คลิปนี้ก็ทำสำหรับคนที่อยากรู้แล้วไม่รู้หาตรงไหนครับหาไม่เจอหรือไม่ก็ รู้แต่จอย KEYBOARD ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนถ้าเกิดจะดูจอยที่นี่ไม่มีสอนนะครับ ก็ดูใน YouTube อีกครับ มีเยอะแยะครับ ผมเห็นอยู่ครับ โอเค สำหรับวันนี้ เจอกันครั้งหน้าครับ กับเคล็ดลับดีๆมาฝาก อยากรู้เป็นอะไรครับ ติดตามแล้วกันครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ด้านล่างเลยครับ สีแดงๆนะครับ แล้วก็กดไลค์ unlike แล้วก็ตามสบายท่านเลยนะครับ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปได้สอบถามเลยครับ เดี๋ยวจะตอบให้ทุกคำถามครับนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ Goodbye.